โอ้นี่ใหญ่มาก เพราะลูกค้านี่คือ โอ้โห ประท้วงกันวอดวายเลยทีเดียว วอดอินเทอร์เน็ตนะฮะอ่า
ครับ
เพราะว่าเป็นเรื่องของการที่ AMD นะครับ จะยุติ support การ์ดจอตระกูล อาร์ เอ็กซ์ ห้าพัน และ หกพัน อ่า นะ แต่ตอนนี้ก็ยอมถอยแล้วว่า เฮ้ย โอเค support ต่อนะจ๊ะ
ครับ
อืม
เรียกว่าเป็นเรื่องจริง ๆ นะครับผม วันอังคาร สองทุ่ม
นั่น เออ
ให้ช่อง ให้ช่องมาอีกแล้ว
เออ
เพราะมีแต่คนชอบให้ช่อง
เออ ครับ
AMD นะครับ AMD เขาประกาศ ก่อนหน้านี้เขาประกาศหยุด support การ Optimize หรือการปรับแต่งนะครับ แล้วก็ความปลอดภัยทั้งหมดของการ์ดจอ
อ่า
Radeon อาร์ เอ็กซ์ ห้าพัน แล้วก็ อาร์ เอ็กซ์ หกพัน Series นะครับ ที่ความจริงรุ่นล่าสุดของ อาร์ เอ็กซ์ หกพัน เนี่ยก็เพิ่งปล่อยมา สอง ปีเองนะแต่ก็เกิดกระแสนะครับของผู้ใช้ที่ไม่เห็นด้วย
เออ
จนกระทั่งก็ค่อยๆถอยมา
อืม
ค่อยๆถอยมานะครับ
อ่า ครับ
ตอนแรกนะครับ AMD ได้ประกาศหยุดอัปเดตฟีเจอร์ใหม่สำหรับการ์ดจอและความปลอดภัยทั้งหมดของ Radeon อาร์ เอ็กซ์ ห้าพัน และก็ อาร์ เอ็กซ์ หกพัน Series นะครับ
ครับ
ก็เป็นสถาปัตยกรรม อาร์ ดี เอ็น เอ หนึ่ง แล้วก็ อาร์ ดี เอ็น เอ สอง นะฮะ
ครับ
ใช้กับการ์ดจอกลุ่มนี้ Performance Mode ในซอฟต์แวร์ Driver Edition เวอร์ชัน สอง นะฮะ หมายความว่า สอง ซีรีส์เนี้ยไม่รับสมบัติใหม่ๆหรือการปรับปรุงประสิทธิภาพสำหรับเกมต่อไป เหลือเพียงการอัปเดตด้านความปลอดภัยและก็ patch แก้ไขบั๊กตามความจำเป็นเท่านั้น
อ่า
การตัดสินใจยุติอัปเดตนะครับฟีเจอร์ให้กับ อาร์ เอ็กซ์ ห้าพัน หกพัน เนี่ยสร้างความประหลาดใจให้กับผู้ใช้หลายคนเนื่องจากไอ้สถาปัตยกรรม อาร์ ดี เอ็น เอ สอง เนี่ยบางรุ่นมีอายุ สามสิบ ปีเท่านั้นเอง
อ่า
และปกติ AMD เนี่ยมักรักษาการสนับสนุน driver ไว้นานกว่านี้อีกนะครับอย่างที่อ่าพี่โฟบอกเป็น
อืม
เก้า ปีทีเดียว
เออ อ่ะเวทกาปีนั้น NVIDIA นะ ก็ตระกูลพันหนึ่งพันซีรีส์ของเขาอ่ะ จี ที เอ็กซ์ อ่ะ มันก็นานอยู่นะ เออ AMD ก็จริงๆเขาก็นานกว่านี้เพราะว่ามาเป็นมวยรองเขาไง อ่ะ เสียงไม่ออกฮะ เออ มันเป็น อ่ะ เอาเสียงไม่ออก เกิดอะไรขึ้น อ่ะ เดี๋ยว
อ๋อผมคุยกับแม่ <chuckles>
อ๋อ โทษทีนะครับ อ่ะ นั่นแหละฮะ มัน มันเนาะหกปีมันจะน้อยไปหรือเปล่าสำหรับสำหรับ AMD อ่ะ เพราะว่าปกติ AMD เป็นคนที่ นะ ใจป้ำมากอ่ะ คือแบบอยากให้อยู่นานๆอยู่นานๆไปเนี่ยจนใช้จนกว่ามันจะเจ๊งกระมกไปข้างนึงอ่ะ เออ นะครับ แต่ทั้งนี้เนี่ย AMD นะครับ ให้เหตุผลมานะครับ ว่าทำไมถึงต้องยุติ support เพราะว่าเขาต้องการมุ่งที่ มุ่งที่จะไปสู่สถาปัตยกรรม จี พี ยู รุ่นใหม่อย่าง อาร์ ดี เอ็น เอ สามและสี่ นะครับ ที่จะช่วยพัฒนาฟีเจอร์ได้อย่างรวดเร็วขึ้นและมีประสิทธิภาพมากกว่าเขาต้องการทุ่มทรัพยากรไปอยู่ตรงนั้นแทน นะครับ อีกครั้งการแยก driver ของการ์ดจอรุ่นเก่าออกมาต่างหาก ก็ยังช่วยลดความซับซ้อนและป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นจากการอัปเดตฟีเจอร์สำหรับสถาปัตยกรรมใหม่ๆที่อาจจะกระทบรุ่นเก่าไปด้วยเออ นะครับ ซึ่งหลังจากประกาศเนี้ยนะครับ ก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับ เรียกง่ายๆว่าทัวร์ลงนะฮะ เออ คนใช้ที่ทัวร์ลงเลย อ้าว ไอ้ที่ใช้กันอยู่อ่ะแม่ แล้วตรงๆนะ คนใช้ ไอ ห้าพัน หกพัน นี่ก็ไม่น้อยนะครับ เยอะมากๆเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าเป็นรุ่นที่
ครับ
อภิมหายอดนิยมกันเลยทีเดียว เออ
อืม
นะครับ ซึ่งการหยุดอัปเดตเนี่ยนะฮะ อาจจะทำให้การ์ดจอเหล่านี้ค่อยๆตกรุ่นเร็วขึ้น ไม่ว่าตัวฮาร์ดแวร์ยังรองรับเกมใหม่ได้ก็ตามนะครับ
อืม
อืม ซึ่ง
<chuckles> มันเป็นปัญหานะ เพราะว่าเอาจริงอะ
เออ
ต่อให้ ฮาร์ดแวร์เนี่ยมันอัปเดตไปไกลแค่ไหนเนี่ย
อืม
แต่เวอร์ชันเดิมมันก็ยังใช้ได้ดีอยู่จะหยุดอัปเดตทำไม
เออ เออ นะครับ เนี่ย อะไรอย่างเงี้ย นะฮะ อ่ะ ซึ่ง ผู้ใช้หลายรายนะครับ ก็เปรียบเทียบแนวทางกับคู่แข่งก็คือ NVIDIA นั่นแหละ ที่ เฮ้ย เห็นมี driver ใหม่ เห็นมีปรับแต่งใหม่ อัปเดตฟีเจอร์ใหม่ โอ้โห อยู่กันมานานเชีย ตัวอย่างเช่น ที่ NVIDIA ประกาศยุติ support NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ ตระกูล หนึ่งพัน อ่า
อืม
นะครับ ที่ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะครับ จน เนี่ย ที่จะยุติปลายปีนี้แหละ อ่า ส่วน AMD กลับเตรียมหยุด support ให้การ์ดจอที่ออกเมื่อปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด อะนะ เออ ซึ่งมันก็เร็วเร็วไปหน่อยไหม เออ นะครับทำให้ภาพลักษณ์เรื่องที่ เฮ้ย AMD ไม่เป็นคน คนแคร์การ์ดจอเก่า คนแคร์ของเก่าอะไรเงี้ย ที่แบบยังใช้ได้อยู่อยู่นานๆเงี้ย มันมันเสียไปเลยอ่ะ อืม นะครับ และอีกครั้งนะครับ ถ้าไม่นับเรื่องการ์ดจอ ซี พี ยู เขาเนี่ย นะ สถาปัตยกรรม อ่า แพลตฟอร์ม นะครับ ไม่ใช่สถาปัตยกรรมสิ เป็นแพลตฟอร์ม เอ เอ็ม สี่ นะครับ ของ ซี พี ยู ตระกูล Ryzen ที่เปิดต้นตั้งแต่ปี หนึ่งหก เนี่ย เออ ก็ เขาก็ support ให้อยู่นะครับ แล้วก็ตัวเมนบอร์ดต่างๆ เขาก็เนาะ แม่ มันก็ support ไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับ ถ้าเครื่องยังไม่เสีย ถ้าอยากเปลี่ยนอัปเกรด ซี พี ยู คุณก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ อืม เขาก็ยัง support ตรงนั้นอยู่ นะ ไม่ต้องเปลี่ยนเมนบอร์ดด้วยนะครับ แต่กรณีเนี้ยที่เป็นการ์ดจอเนี่ย ก็ มันทำให้ลดความเชื่อมั่นของผู้ใช้เดิมลงไป นะฮะ อืม นะ แต่ต่อมา AMD ก็ชี้แจงแล้วนะครับ อืม AMD ก็ชี้แจงเรื่องนี้แล้ว ว่าอะไรนะครับเขา
ครับผม
อืม นะ ว่าอะไร
นี่ก็มีชี้แจงจาก AMD มานะฮะเขาบอกเขายืนยันเลยว่ายังมี
อืม
driver รองรับเกมใหม่ให้กับการ์ดรุ่นเก่าอยู่นะฮะ
อ่า
โดยกระแสตอบรับที่ติดลบเนี่ยทำให้ AMD ออกมาแถลงการชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ เพื่อคลายความสับสนนะครับ บอกว่ายืนยันไม่ทิ้งผู้ใช้การ์ดจอ อาร์ ดี เอ็น เอ หนึ่ง กับ สอง ตามที่หลายคนเข้าใจผิดกันนะครับ
อืม ครับ
โดย AMD ได้เพิ่มเผยแพร่ข้อมูลผ่านบล็อกนะครับ
อืม
ชื่อ Continue Support for Every Radeon Gamer นะครับ เมื่อวันที่สอง
อ่า
พฤศจิกายนที่ผ่านมา เพื่อย้ำถึงความมุ่งมั่นในการสนับสนุนกราฟิกการ์ดทุกรุ่นอย่างต่อเนื่อง แม้จะแยก driver ออกมาเป็น สอง สายก็ตาม
ครับ
โดย AMD ระบุชัดเจนครับว่านี่ไม่ใช่การสิ้นสุดสำหรับการสนับสนุน อาร์ ดี เอ็น เอ หนึ่ง และ สอง และยืนยันว่าการ์ดจอ Radeon อาร์ เอ็กซ์ ห้าพัน และ อาร์ เอ็กซ์ หกพัน
อืม
จะยังคงได้รับการอัปเดตดังต่อไปนี้ต่อไปนะฮะ
อืม อืม
ก็มีเขียนอัปเดตมานะครับ รองรับเกมใหม่ๆที่ออกวางจำหน่ายนะครับ
ครับ
ปรับปรุงเสถียรภาพและประสิทธิภาพในการเล่นเกม
อืม
อัปเดตความปลอดภัยและแก้ไขข้อบกพร่องของซอฟต์แวร์
อ่า
อันนี้ก็คืออัปเดต แล้วก็ AMD อธิบายเพิ่มเติมครับว่าการแยก driver ออกเป็น สอง ชุดเนี่ยสำหรับ จี พี ยู รุ่นใหม่อย่าง อาร์ ดี เอ็นเอ
อืม
สาม กับ สี่ นะครับ และก็รุ่นเก่าอย่าง อาร์ ดี เอ็น เอ หนึ่ง สอง นะครับ จะช่วยให้วิศวกรสามารถพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆบนสถาปัตยกรรมล่าสุดได้อย่างรวดเร็วขึ้น
อืม อืม อืม
โดยไม่ต้องกังวลว่าจะกระทบต่อเสถียรภาพของรุ่นก่อน
อืม ครับ
ในขณะที่ผู้ใช้การรุ่นเก่าก็จะยังได้รับ driver ที่เสถียรนะครับ ผ่านการปรับแต่งมาหลายปีนะครับ รองรับทั้งเกมปัจจุบันและเกมใหม่อย่างในอนาคตได้อย่างเต็มที่เลย
อืม อ่า ก็โดยสรุปก็คือเขาแยกการ์ดจอ หมายถึงว่าอัปเดตการ์ดจอออกไปสองกลุ่ม อ่า
อืม
กลุ่มแรกคือรุ่นใหม่ รุ่นประมาณ แปดพัน เก้าพัน อ่า เก้าพัน ซีรีส์รุ่นปัจจุบันนี่แหละ แล้วก็รุ่นเก่า ห้าพัน หกพัน อ่า นะครับ มันดีต่อคนพัฒนา เออ
ครับ
เนาะ มันก็ทำให้ เออ การพัฒนาในดูคล่องตัวขึ้นนะครับ ซึ่งแนวทางนี้ทำให้การ์ดจอนะครับ ที่ใช้สถาปัตยกรรม อาร์ ดี เอ็น เอ หนึ่ง กับ สอง เรียกง่ายๆก็คือ การ์ดจอรุ่น อาร์ เอ็กซ์ เอา ห้าพัน และ หกพัน ซีรีส์เนี่ย ก็ยังคงได้รับการ Optimize หรือปรับแต่งได้ต่อไป แต่ไม่ได้มาเป็นรายเดือน แต่เป็นกรณีไปว่าจะลองรับเกมอะไรที่จะมาในอนาคตบ้าง อ่า นะครับ ซึ่งมันก็จะไม่ได้อยู่ในวงจรการอัปเดตรายเดือนเหมือนรุ่นใหม่ๆ อ่า นะครับ ซึ่งการ เอ เอ็ม การที่ AMD ชี้แจงแบบนี้นะครับ ก็เออทำให้เบาใจลงว่าเฮ้ย
อืม
โอเค การ์ดจอเรายังไปต่อได้ อืม นะครับ ว่าเฮ้ยเราจะได้รับ driver ที่รองรับเกมใหม่ๆ แล้วก็แก้ bug ต่างๆตามความจำเป็น ไม่ต่างจากเดิมมาก เพียงแต่ฟีเจอร์ใหม่บางอย่างนะครับ ก็อาจจะสงวนไว้เฉพาะบนการ์ดจอรุ่นใหม่เท่านั้น อืม นะครับ ซึ่งมันก็เป็นบทเรียนนะครับ ว่าการสื่อสารองค์กรนี้สำคัญมากๆเนาะ ว่าถ้าสื่อสารผิดออกไปหรือว่าไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวังไว้เนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของลูกค้าไปนะครับ อืม นะ และอะไรที่คนยังใช้เยอะอยู่ก็ support กันไปเรื่อยๆ อืม นะครับ อืม มันก็เป็นสิ่งสำคัญต่อวงการเนาะ เนี่ย ดูสิ ขนาด Windows เอ็กซ์ พี ยังยื้อมาได้ตั้งเท่าไหร่ สิบสาม ปีหรอก
อืม เออ Microsoft เขาก็ย่อๆหย่อนๆหน่อยนะ
เออ อืม คือเขาเลิกขายตั้งแต่ปี สองพันหก เพื่อที่จะไปขายวิต้าต่อถูกไหม
อืม ใช่
แต่เขาก็ยังยื้อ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 ไปเรื่อยๆ แบบคุณยังใช้เยอะอยู่อ่ะ
อืม
เขาไม่ยอมไปไหนเลย แม้กระทั่งเจ็ดออกแล้วแปดออกแล้ว เนี่ย
แต่เจ็ดไม่ยื้อนานขนาดนี้นะ
เออเจ็ดกูเจ็ดไม่นาน
เจ็ดไม่ยื้อนาน
ไม่ไม่นานเท่านะ ก็ประมาณสองพันยี่สิบอ่า
อืมและคิดว่าสิบก็น่าจะพอๆกับเจ็ด
อ่ะ สิบสิบก็สิบปี เออ
อ่า
เพิ่งสิบก็เพิ่งอยู่ support ไปเดี๋ยวเดือนที่แล้วอ่ะ เออ
หมายถึงระยะเวลาที่อ่ายังยังอยู่อยู่ support แล้วยังใช้ได้อยู่อ่ะ
เออ เนี่ยแหละครับ อะไร ในมุมลูกค้านะ อะไรที่ใช้ได้อยู่ ก็ใช้มาต่อไป
อืมแล้วมันใช้ได้ดีอ่ะอย่างรุ่นเก่า <chuckles> อ่า
อืม
งานแบบงานราชการรุ่นเก่าๆเขาก็ยังใช้
อ่า
Windows เก่าๆกันอยู่เลย
อืม
Windows เจ็ดอย่างเงี้ยอ่าอย่างเห็นยังไม่ได้มากสุด
เนี่ย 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 รถไฟญี่ปุ่นเชื่อไหมยังใช้ Windows สามจุดหนึ่ง
เอ้าเหรอ
เออ
พี่เพิ่งรู้
ยังใช้ Windows สามจุดหนึ่งอยู่เลย ในการคุมอ่ะ เออ
ไม่ใช้ได้อยู่อยู่เนี่ย
นั่นดิ มันมาแล้วแต่งานจริงๆนะ
อืม
เพราะว่าองค์กรนี่เปลี่ยนยากกว่าคนใช้ทั่วไปอย่างเราเราอ่ะ เออ นะครับ เพราะว่าคอสก็คือค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนอ่ะ มันแพง พอเปลี่ยนทีมันต้องเปลี่ยนเหมาหมดเลย
ครับ
อืม และอยู่ที่ Microsoft เขาตีราคาอีกว่าต้องเท่า